โครงการวันเด็กแห่งชาติ โรงเรียนอนุบาลทับมา สังกัดกองการศึกษา เทศบาลตำบลทับมา อำเภอเมือง จังหวัดระยอง กิจกรรมเสริมประสบการณ์
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคน คุณครูชื่อคุณครูสิรินันท์ นิยันตัง ครูสาวนะคะ ประจำห้องสมุดค่ะ วันนี้ครูสาวจะพาเด็กๆมาทำกิจกรรมทดลองวิทยาศาสตร์นะคะ อุปกรณ์ของคุณครูก็จะมีแก้วน้ำนะคะ แล้วก็มีสีผสมอาหารนะคะ แล้วก็ผักกาดค่ะนะคะ แล้วก็กรรไกรนะคะ หลอดในการคนน้ำนะคะ แล้วก็น้ำที่อยู่ในแก้วนะคะ เริ่มแรกเด็กๆคะ เห็นไหมคะ เทน้ำลงแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะนำสีผสมอาหารนะคะเทลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ แก้วใบที่สองนะคะ เทลงไปเลย สีเหลืองนะคะเด็กๆ เสร็จแล้วเด็กๆใช้หลอดนะคะในการคนนะคะ ให้น้ำกับสีนะคะ ให้เข้ากันนะคะ หลอดที่สองคนสีเหลืองใช่ไหมคะ ให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆนำผักกาดนะคะ ที่ใช้ในการทดลองนะคะนำมาตัดที่ก้านผักกาดนะคะ ให้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะลูก เห็นไหมคะ เสร็จแล้วก้านที่หนึ่งให้เด็กๆใส่ลงไปในแก้วใบที่หนึ่งนะคะ ก้านที่สองเด็กเลือกมาแล้วก็ใช้กรรไกรในการตัดนะคะ ได้เลยนะคะ เอ๊ะ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เด็กๆคอยสังเกตนะคะ เราจะทิ้งนะคะ ผักกาดกับน้ำที่ผสมกันไปแล้วนะคะ 2 ชั่วโมงนะคะ เด็กๆ แล้วเรากลับมาดูนะคะ ว่าเกิดอะไรบ้างนะคะ หลังจาก 2 ชั่วโมงผ่านไปใช่ไหมคะ ผักกาดขาวเกิดการเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เด็กๆ รู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะผักกาดขาวมีท่อลำเลียงน้ำนะคะ ดูดน้ำจากแก้วน้ำนะคะ เพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของใบนะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆ ลองทดลองด้วยนะคะ ในการทดลองต้องมีผู้ปกครองคอยดูแลด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ